สวัสดีครับ วันนี้ก็เอารถสวยๆมาฝากกันเช่นเคยครับ คันนี้เป็น TOYOTA MIGHTY-X นะครับ รถกระบะตอนเดียว เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดา สีภายนอกสวยนะครับ ผมให้ 70-80% ริ้วรอยนะครับ มีสีจางเป็นบางจุด ตามอายุการใช้งานตามกาลเวลานะครับ คันนี้มีกันชนด้านหลังมาให้แล้วเรียบร้อย ขาดแต่ liner นะครับ แต่ไม่มีผลกับการใช้งานอะไรครับ รถขับทางไกลได้สบายครับ เครื่องยนต์สภาพดี น้ำไม่ดัน ไม่มีไอน้ำมันเครื่อง ส่วนช่วงล่างครับ คัสซีสวยทั้งสองเส้น ไม่มีผุไม่มีดาม ภายในสวยสะอาดครับ เบาะเป็นเบาะหนัง กระจกเป็นกระจกแบบมือหมุนนะครับ แอร์เย็น แผงประตูแผงคอนโซลสวยๆ เครื่องเสียงมีพร้อมฟัง เอกสารชุดโอนครบนะครับ สามารถเอาไปโอนลอย เอาไปโอนเองได้เลย ราคาเปิดขายคันนี้อยู่ที่ 79,000 บาท ท่านใดสนใจรถคันนี้ก็ติดต่อมาตามที่อยู่ด้านล่างคลิปนะครับ ขอบคุณครับ